เขาวันนี้ก็ทำหน้าที่ในการประสานงานผู้คน
ค่ะ
นะครับซึ่งก็
ค่ะ
การไปยื่นหนังสือ
อืม
ในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นคำว่าลงท้องถนนแต่เป็นการแสดงจุดยืน
ยังไม่ลงถนน อืม
ซึ่งก็ชวนพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับเราไปร่วมสำแดงพลัง
ค่ะ
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ค่ะ
หยุดการกระทำความชั่วทั้งปวงเนี่ย
อืม
ที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ในเวลา 10 โมงเช้า คือใครก็ตามเนี่ยนะครับช่วงนี้ที่จะคิดอ่านสร้างสถานการณ์อะไร
ค่ะ อืม
เลิกคิดเถอะ
มีการข่าวมาเหรอคะ
นะครับ ก็รู้เท่าทันกันทั้งนั้นแต่ว่าเอากันว่า คือคุณทักษิณเนี่ย เรื่องสนามกอล์ฟอันพายหรือเรื่องอื่นใดเนี่ย
ค่ะ
ดูว่าตัวเองจะเป็นต่อเหลือเกิน
อืมเป็นผู้เสียหาย
ถือไพ่แต้มเดียว
ค่ะ
เล่นเก้าเก อย่างก็ถือไพ่เก้าแต้มอะ
ค่ะ
แต่ว่าลีลาไง คือถ้าใครไม่ฟังเนี่ยนะครับเรียงลำดับข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย ก็จะเห็นเนี่ยนะครับว่า ซื้อมาเป็นรายที่สองไม่รู้เป็นการซื้อโดยสุจริต
อืม ค่ะ
ปัญหาที่ต้อง ติดตามว่าสุจริตจริงหรือเปล่า
อืม
เพราะนี่นะครับ ทบทวนอีกครั้งว่า ปี 2512 เนี่ยยายเนื่อมชำนาญชาติศักดาเนี่ย
ค่ะ
ทำพินัยกรรม ยกโฉนดเนี่ยนะครับ900 กว่าไร่2แปลง ให้แก่วัดธรรมิการามวรวิหารจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรื่องราวเนี่ยนะครับก็ผ่านมาที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา จนกระทั่ง 2533 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดย รัฐมนตรีช่วยได้ทำหน้าที่
ค่ะ
สั่งไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดิน เห็นไหมครับคือคุณยายเนื่อมเนี่ยทำพินัยกรรมปี
ค่ะ
12คุณยายเนื่อมเนี่ยนะครับถึงแก่กรรมปี 14เรื่องราวก็ผ่านมานานพอสมควรนะ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อมีการแต่งตัวไง
อืม
ที่จะเอาที่งบมรดกธรณีสงฆ์แปลงนี้
ค่ะ
แล้วก็รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในเวลานั้น
ค่ะ
นะครับก็ใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 ทานโทษกฎหมายประมวลที่ดินนะครับมาตรา 84 เนี่ย สั่งไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดินตามมาตรานี้
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ จากนี้นะครับการลงนาม 12 กุมภาพันธ์ปี 33 พอ 21 สิงหาคม ปี 2533 เนี่ย ปรากฏว่า มูลนิธิมหามกุฏเนี่ยนะครับในฐานะผู้จัดการมรดกได้รับโอนที่เข้ามูลนิธิ
ค่ะ
ในวันเดียว คือหลังจากมีการสั่งการแม่วัดได้มาซึ่งที่ดินแปลงนี้
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ โอนเข้ามูลนิธิมหามกุฏ
ค่ะ
ในฐานะผู้จัดการมรดก จดทะเบียนโอนมรดกให้แก่มูลนิธิ และมูลนิธิได้จดทะเบียนขายที่ดินทั้งสองแปลง แก่บริษัทอันพายเรียลเอสเตทจำกัด และบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ ในราคา142 ล้าน คือหมายความว่าที่ของคุณยายเนื่อมเนี่ย เห็นไหม ก็ถูกเนี่ยนะครับถูกสั่งไม่อนุญาตให้กับวัดตามพินัยกรรม
อืม อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยครับก็โอนไปที่มูลที่มหามกุฏ
ค่ะ
ในวันเดียวกันนั้น
อ่า
ก็โอนขาย
รับแล้วขายเลย
วันที่ 21 สิงหาคมปี 2533 และนี่นะครับคนที่ถือหุ้นในบริษัทนี้เนี่ยลองไปดูรายชื่อเนี่ย
อืม
นามสกุลเดียว
อืม
นะครับกับคนในครอบครัวเนี่ยครับผมไม่อยากอธิบายความไปดูก็แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นปี 2540 เนี่ย ครอบครัวของคุณทักษิณเข้าไปซื้อหุ้น2บริษัทเนี่ย
อืม
เห็นไหมมูลค่าจาก142 ล้าน กลายไปขาย ราคาประมาณ500 กว่าล้าน ต่อมาครับ ปี 2544 หลังจากนั้นอีก 4 ปี คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่มีความเห็น ว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ ต้องโอนที่ดินมรดกตามพินัยกรรมให้แก่วัดเท่านั้น จะโอนให้แก่บุคคลอื่นนอกเหนือจากวัดไม่ได้
อ่า
เห็นไหม
อันนี้ความเห็นกฤษฎีกา
แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เรียงกันมา
ค่ะ
นะครับ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ สั่งไม่อนุญาตให้วัดได้ซึ่งที่ดิน
อืม
นะครับนี่สั่งปี 33เขาได้ที่ดินมาตั้งแต่ปี 14 หลังจากคุณยายเนื่อมเนี่ยนะครับทำพินัยกรรมปี
อืม ปี12
12นะครับแล้วก็มาตายเอาปี 14แต่เพื่อแต่งตัวเนี่ยนะครับเพื่อจะเอาที่ดินแปลงนี้ไง
ค่ะ
นะครับ คือที่บอกว่า เป็นผู้ซื้อโดยสุจริต
อืม
ก็รายแรกก็เห็นอยู่แล้วว่าแต่งตัว นะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับคนที่เกี่ยวข้องกับในครอบครัวกันเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อไปซื้อต่อ
ค่ะ
ในปี 2540
ค่ะ
ตัวเองก็ต้องรู้สิครับว่าปี 2544 เนี่ย กฤษฎีกาวินิจฉัยนะครับว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ต้องโอนที่ดินตามพินัยกรรมให้แก่วัดเท่านั้น จะโอนให้แก่บุคคลอื่นนอกเหนือจากวัดไม่ได้ ลากมาเนี่ยนะครับ วันที่ 9 กฤษฎีกาเนี่ยนะครับประชุมใหญ่ปี 44 20 ธันวา นะครับปี 44 ตอนนั้นคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
อธิบดีกรมที่ดินโดยรองอธิบดีสมศักดิ์เอี่ยมไทยสงฆ์เนี่ย เพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดก รายการจดทะเบียนขาย รายการจดทะเบียนในลำดับต่อมา และเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงแบ่งแยกทั้งหมดเนื่องจากการจดทะเบียนไม่ชอบด้วยกฎหมาย 5 มกราคมปี 45 ในวันที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ในครอบครัวคุณทักษิณแล้วนะ
ค่ะ
ผู้มีส่วนได้เสียได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน โดยอธิบดีกรมที่ดินเห็นว่าอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้น
อืม
จึงส่งเรื่องให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยวินิจฉัย
อืม
13 มีนาคมปี 2545 คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ปลัดกระทรวงขนาดนั้น เห็นว่าคำอุทธรณ์ฟังขึ้นแล้วจึงเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดิน
อืมปลัดมหาดไทยนะคะ
วันที่ 1 เมษายนปี 45 สำนักงานกฤษฎีกามีหนังสือถึงรัฐมนตรีมหาดไทยสรุปว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยมีความผิดทางวินัยฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา ปลัดกระทรวงคนต่อมาอาจเพิกถอนคำสั่งวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ วันที่ 8 สิงหาปี 55 นะครับนี่อีก 10 ปีมานะ
ค่ะ
สำนักงานปปช.ขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย เพิกถอนคำสั่งปลัดกระทรวงอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ลากกันมาเนี่ย
อืม
ยาวนานเนี่ยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับ 29 สิงหาคมปี 60 นี่นะครับเรื่องเข้าขึ้นสู่ศาลอาญาทุจริต นะครับแล้วก็พิพากษาจำคุกอดีตปลัดกระทรวง มหาดไทยโดยไม่รอลงอาญา2 ปีอุทธรณ์ยืน นะครับ แล้วก็ 17 กุมภาพันธ์ปี 63 ศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาต นะครับให้จำเลยฎีกาคดีถึงที่สุด เรื่องก็เรียงกันมาตามลำดับ
ค่ะ
แต่ที่ว่าเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็นผู้ซื้อโดยสุจริตเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ได้ดูประวัติเนี่ยนะครับในการซื้อขาย
ค่ะ
และการได้มาซึ่งที่ดิน
ค่ะ
วันนั้นก็เห็นอยู่แล้วในทางการเมืองโดยส่วนตัวนี่ผมรู้จักดีกันหมดนะ
ค่ะ
วันนั้นก็เห็นอยู่แล้ว ว่านี่นะครับหลังจากการเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับสนามกอล์ฟ กลุ่มการเมืองก็ ย้ายเข้าไปที่ไทยรักไทย ที่เกี่ยวข้องกับนามสกุลนะครับที่เป็นเจ้าของ นะครับบริษัทที่ว่านี้
ค่ะ
และนี่นะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันที่กฤษฎีกาวินิจฉัย จนกระทั่งคำสั่งกรมที่ดิน จนกระทั่งไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งเนี่ยอยู่ในวันที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้เนี่ยนะครับจะทำเป็นตัวเป็นหนูไม่รู้ไม่ได้
อืม
ระดับนี้ไม่รู้อะ เพราะก็ได้ยินอยู่แล้วว่าหลังจากเข้าไปซื้อที่ดินเนี่ยกฤษฎีกาก็วินิจฉัย
ค่ะ
คำสั่งกรมที่ดินก็ไปเพิกถอน ต่อมาเนี่ยนะครับปลัดกระทรวงก็ไปเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดิน
อืม
ซึ่งปฏิบัติตาม กฤษฎีกาแล้วต่อมาก็ต้องคำพิพากษาจำคุก ผมนี่เห็นใจเขานะ
ค่ะ
และเพื่อจะเตือนบรรดาข้าราชการทั้งหลายด้วย ว่าถึงเวลาใครก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร นะครับเพราะว่าเวลาติดคุกจริงเนี่ยนะครับไม่เกี่ยว
ค่ะ
นะครับเรื่องราวก็จบกันไปแล้ว
อืม
แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย คำว่านี้นะครับได้มาโดยสุจริต ปัญหาว่าสุจริตจริงไหม เพราะว่าในนะครับ ก็เราเนี่ยนะครับเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาก็โดนเนี่ยนะครับโดนไปยับเยินแล้วแหละ
อ่า
นะครับ ก็เข้าไปอยู่ในหลังจากนั้นก็เข้าไปอยู่เนี่ยนะครับไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย
อืม
อยู่ในระดับหัวแถว
ค่ะ
นะครับเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยลำดับต่อมานะครับก่อนที่จะไปทิ้งขว้างเข้าไปหลังเนี่ยนะ
ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งปวงนั้น ทำเป็นเสมือนหนึ่งว่ากำลังจะได้เปรียบวัด กำลังจะได้เปรียบกรมที่ดิน
อืม
ลองไปดูคำวินิจฉัยของศาลในคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา และกระบวนการได้มาทั้งหมดเนี่ย มันได้มาโดยไม่ชอบกันมาตั้งแต่ต้น
อืมอืม
ไปปล้นที่วัดอะเดิมอะ
ค่ะ
นะครับยัดเข้าใส่มูลนิธิ
อืม
วันเดียวกันขายเลย
อืมคุณทักษิณบอกไม่รู้เรื่อง ไอ้การจะพิสูจน์ว่าได้มาโดยสุจริตหรือไม่สุจริตณวินาทีนี้ยากเกินไปไหมคะคุณจตุพร
ไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับรายละเอียดก็ทำตามลำดับแล้วแม้ว่าขณะที่ครอบครองเนี่ย
อืม
ก็มีการสั่งเพิกถอนกันไปรอบหนึ่ง
อืม
แล้วจนกระทั่งเนี่ยนะครับและเพิกถอนก็ตามคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา
ค่ะ
แล้วก็ไปอุทธรณ์ นะครับแล้วก็ไปปรากฏว่าไปยกเลิกคำสั่ง
อืม
ในวันที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คุณทักษิณไม่เกี่ยวคุณทักษิณไม่รู้อะไรทั้งนั้น
โดยสุจริต
พาซื่อที่สุดบริสุทธิ์ไร้เดียงสา แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเถอะ
ค่ะ อืม
ถ้าใครคิดจะเอางบประมาณของบ้านเมืองเนี่ย เห็นไหมว่าสตาร์ทตั้งต้น
ค่ะ
142 ล้าน
142ค่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
500
500 ตอนนี้
อืม
7,700 ล้าน
7,700
ก็รู้อยู่แล้ววัดจะเอาตังค์ที่ไหน ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับกรมที่ดิน จ่ายก็ได้กำไรนาทีนี้ แต่ปัญหาก็คือว่า เหมือนการไปซื้อที่ป่าสงวนนะ คุณทักษิณพูดบอกว่าในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟ
ค่ะ
ทั้งที่ไม่มีชื่อตัวเองเลย เห็นไหม
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถือป้ายแต้มเดียวเนี่ยผมไม่เห็นว่าจะชนะอะไร
อืม
และถ้าบ้านเมืองนี้ใครไปยอมจ่ายค่าโง่กันเนี่ย นะครับก็เรียงพิสูจน์กันเห็นว่ามันนะครับมันมีปัญหา นะครับต้องการปล้นที่วัดมาตั้งแต่ต้น
อืม
ผิดเจตนารมณ์ของผู้บริจาค
ค่ะ
ซึ่งนะครับคือคนเนี่ยนะครับ คนที่ต้องการจะทำบุญใหญ่เนี่ย นะครับใครคิดว่าจะเจอคนทำกรรมใหญ่กว่าล่ะ
อืม
และวันนี้นะครับดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในฐานะผู้เสียหาย
ค่ะ
ผู้เสียหายคือคุณยายเนื่อม เพราะไปทำการผิดเจตนารมณ์เขา
ยายต้องการให้เป็นที่เอาบริจาคให้วัด
ใครมันจะบริจาคให้เป็นสนามกอล์ฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยบอกว่าเอาวัดไม่มีปัญญา คุณรู้ได้ยังไง เพราะว่ากว่าจะสั่งเนี่ยนะครับหลังจากเขาได้รับมรดกเนี่ยครับพินัยกรรมปี12ได้รับปี14เนี่ย14เนี่ยครับมาปี33เนี่ย16 19ปีเนาะ
ค่ะ
ที่ไปสั่งว่าไม่อนุญาตให้วัดได้มานะ
อืม
และหลังจากนั้นเอาที่ขยับไว้มหามงกุฎและมหามงกุฎก็ไปขายที่
หนึ่งวัน อ่ะ
ในวันเดียวกันเลย
อืม
เห็นไหมและต่อมาก็เข้าไปนะครับ ก็เข้าไปซื้อต่อนะครับ โดยไม่รู้อะไรเลยเพราะคนในกลุ่มการเมืองนี้เนี่ยครับก็ไหลเข้า ตัวละครเป็นเรื่องเดียวกันหมด
อืม
นะครับหลายคนนี่ผมก็ดีๆกันทั้งนั้นนะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า ถือป้ายแต้มถือไพ่แต้มเดียว
ค่ะ
ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นต่อเป็นต่ออะไร
อืม แต่ก็น่าที่จะเป็นต่อในความรู้สึกคุณทักษิณไหมคะเพราะว่าถ้ายึดตั้งแต่วันที่กฤษฎีกาบอกตั้งแต่ปี 44 ผ่านมาตอนนี้ 24 ปีแล้วยังไม่สามารถที่จะเอาที่ตรงนี้คืนไปเป็นที่ ของวัดได้อะเอาง่ายๆ
ก็ตอนนี้สั่งให้เป็นของวัดแล้วไง
ค่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปอ่ะแม้กระบวนการหลายคนบอกว่ากระบวนการทางแพ่งหรือใดๆที่จะมีผลต่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันก็อยู่ในกระบวนการที่มันอาจจะทอดยาวไปอีก 40-50 ปีก็ได้
เรื่องแพ่งกับเรื่องเล็ก
อ่า
นะครับเพราะว่าพิสูจน์คำว่าได้มาโดยสุจริตเนี่ย
ค่ะ
คำว่าสุจริตมันเป็นคำใหญ่เพราะเรียงเรื่องเนี่ย
อืม
มันไม่มีมันต้องเนี่ยนะครับต้องวินิจฉัยกันว่า เรื่องทั้งหมดสุจริตจริงไหม
ค่ะ
เพราะบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ล้วนแต่มานะครับมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเรียงกันตามลำดับ รวมกระทั่งนี้นะครับในการเข้าไปทำหน้าที่ นะครับในการที่จะ ตัดสินในกรณีแล้วก็มีผลลัพธ์ตามกันมานั่นเนี่ย ใช้คำว่าสุจริตไม่ได้ ยกเว้นว่าคนโง่เนี่ยนะครับ โง่ตั้งแต่ชาติที่แล้วกับชาติมาเกิดก็ยังโง่กันอยู่เนี่ย ก็เห็นเรียงกันอยู่แล้ว ว่าเจตนาไม่สุจริตกันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
และกลุ่มการเมืองพอขายเสร็จเขาก็โยกเข้ามาเห็นไหมเรียงกันมาเรียงกันตามลำดับ
มันมีพฤติกรรมอยู่
มันมีพฤติกรรมและก็เรียงคนเนี่ยนะครับ ก็เรียงกันตามลำดับ
ค่ะ
และจนกระทั่งเสร็จหมดเสร็จภารกิจก็ทิ้งขว้างกันไปก็ไม่เกี่ยวกันเนี่ย
เสร็จนานะคะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าต่อไปใครมีพฤติกรรมพฤติการแบบนี้ แผ่นดินต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องกันแบบนี้
อืม
เพราะเนี่ยนะครับคนระดับนี้ ไม่รู้มาก่อนว่าที่เคยเป็นอะไรมาก่อน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับขนาดบางคนไปซื้อที่จากกรมบังคับคดีเนี่ย
ค่ะ
อดีตลูกพรรคคุณทักษิณเนี่ยแหละ ยังต้องคำพิพากษาศาลฎีกาจำคุก50 ปีเลยเอา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ย มันมีตัวอย่างกันอยู่
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับพยายามทำเป็นเรื่องผิดปกติ ทำเหมือนว่าเนี่ยนะครับตัวเองกำลังจะได้เปรียบได้เปรียบอะไร
อืม
เพราะเนี่ยนะครับที่วิตกก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติคุณอุ๊งอิ๊ง
ไอ้ส่วนเนี้ยค่ะ
ว่าไปเทียบเคียง
ค่ะ
กับกรณีของเอปรินา
อ่า
นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันพ่อได้ที่มายังไง
สมบัติที่พ่อให้มา
แต่ว่าไอ้นี่มันที่ใครก็รู้ว่าที่บริจาควัด
อืม
ที่คุณยายเนื่อมเนี่ยใครก็รู้ก็ได้ยินกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับ และนี่นะครับมีอาการอภิปรายเรื่องนี้ในที่ประชุมสภา
อืม
ก็ได้ยินกันมาตามลำดับอยู่แล้ว นะครับความจริงเนี่ยนะครับมันไร้เดียงสาขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเห็นเส้นทางทางการเมืองกันหมด
ค่ะ
แต่ถึงเวลาวันนี้ดูเสมือนว่าเป็นต่อนะครับ 7,700 ล้าน
เป็นผู้เสียหาย
เป็นผู้เสียหาย
ต้องได้รับการชดเชยชดใช้
โอ้โห นะครับ แผ่นดินนี้ผมยังบอกว่ามันมีปัญหาไง
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องนี้จะต้องพิสูจน์กันยาว
อืม
นะครับเหมือนคุณถาวรเสนเนียมไปพูดใครไปจ่ายจะลากเข้าคุกให้หมด
อ่า
เพราะว่าการได้มามันไม่สุจริตไง
ว่าด้วยเรื่องของการที่จะต้องจ่ายชดใช้ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ
ก็นี่ไงการได้มาโดยสุจริตนะ
อืม
กฎหมายก็คุ้มครอง
ทีนี้ประเด็นที่ไปเกี่ยวกับนายกอิงล่ะคะมัน
ก็นี่ไงก็ปัญหาว่าไปถือที่ที่มันเป็นปัญหาก็เที่ยวกับเอ๋ดิ เอ๋ก็จะไปรู้ว่าพ่อได้มายังไงอ่ะ
อืม
เพราะตอนได้จากพ่อที่ก็ไม่มีปัญหานี่
ค่ะ
เอ๋ก็บอกว่าสู้จนได้มาโดยสุจริต
อ่า
และยังไงถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
อืม
ไอ้ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับรับมรดกจากพ่อ
ค่ะ
แล้วก็พ่อก็ครอบครองมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ว่าวันที่อยู่ในมือเอ๋กลายเป็นพื้นที่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นการซื้อต่อมือสองก็ไม่ใช่ข้ออธิบายที่บอกว่าไม่ได้รู้เรื่อง
ก็ซื้อจากกรมบังคับคดียังติดคุกอ่ะ
เพราะฉะนั้น อืม
เอาอะไรอ่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือหมายความว่าก็กรณีคนอื่นมันมีกรณีเทียบเคียงอยู่แล้วไง
บรรทัดฐานสร้างไว้ละ
แต่ว่านี่นะครับอย่างที่บอกว่า เรื่องนี้นะครับดูเสมือนหนึ่งว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่
ไม่ได้กังวลอะไร
ไม่ได้กังวล ไม่กังวลอะไรอ่ะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับไอ้ที่พูดก็ผิด
อืม
ตัวเองแสดงความเป็นเจ้าของได้ไง
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเองไม่มีชื่อ นะครับบอกว่าคู่สมรสเป็นบุคคลคนเดียวก็หย่าแล้ว
อ่า
ลูกก็บรรลุนิติภาวะแล้ว
อ่า
เอายังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับเรื่องนี้ไม่หมูหรอก
อืม
นะครับยกเว้นเนี่ยนะครับบ้านเมืองนี้หน้ามืดตามัวเนี่ยครับไปจ่ายเงินให้กับไอ้เจตนาแรกเห็นไหมเจตนาแรกเป็นเจตนาที่ไม่ถูกต้องอ่ะ
ค่ะ
เวลาผ่านมาเนี่ยครับเกือบ20 ปีจากได้มรดกมาไปสั่งแม่วัดรับเอาผ่านมา
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปแต่งตัวเข้ามูลนิธิ และไปขายในวันเดียวกับวันที่จดทะเบียนโอน
ค่ะ
และพอดูรายชื่อเนี่ยนะครับ เห็นไหมและคนที่ไปเซ็นแม่วัดเป็นเจ้าของและรายชื่อบริษัทที่เข้าซื้อ
อืม
คนที่เป็นกรรมการบริษัทเห็นไหมเรียงกันมาหมด
อืม
หลังจากนั้นเขายกกันไปที่พรรคไหนล่ะ
อืมอืม
เห็นไหม แล้วหลังจากที่หลังต่อมามีอำนาจ นะครับปลัดกระทรวงเขาเซ็นในวันที่ใครมีอำนาจ
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ยกเว้นว่าเราต้องการอยู่ในวัฒนธรรมตอแหลกันเท่านั้นเองก็หลอกกันไปก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
และคนทั้งบ้านทั้งเมืองนี้ก็พร้อมจะโง่กัน
อืม
นะครับผมว่าเรื่องนี้อย่างไรก็ตามมันไม่จบง่ายๆหรอก
ค่ะ
แต่ว่า ต้องเล่นบทนี้มันไปอย่างอื่นไม่ได้ไง
แต่ตอนนี้ก็คือลูกสาวก็เป็นรัฐบาลและมีอำนาจอยู่นะคะคุณจตุพรมันจะย้อนกลับไปเหมือนตอนที่ก็ปลัดอะเซ็นให้ก็ตอนคุณทักษิณเป็นนายกอะ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเขาก็ใหญ่กว่านี้กันมาหลายรอบแล้วที่ต้องคดีกันต่างๆมันจะใหญ่กันทุกวันได้ไงคนเรา
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอำนาจนะครับเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
ไม่มีใคร ไปยึดครองกันได้ตลอด แต่ก็ต้องรู้อย่างหนึ่งนะ ใครเนี่ยนะครับที่ไปนะครับที่ไปช่วยนี่ให้ไปถามรุ่นพี่คุณดู เดือดร้อนแล้วถึงสุดท้ายไม่มีใครเหลียวแล
อืม
นะครับโลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
และเรื่องนี้เนี่ยครับถ้าอธิบายว่าไม่รู้เนี่ยนะครับ ผมว่าบ้านเมืองนี้เราก็เหลือเกิน
อืมไม่รู้เรื่อง
นะครับก็เรียงพฤติกรรมกันมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือจะไปตัดตอนตรงไหนอย่างไรก็ตาม แต่ว่าเจตนาแรก มันเจตนาที่ไม่สุจริตมาตั้งแต่ต้น นะครับแล้วก็เรียงตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายก็คุ้มครอง ของคำว่าสุจริตถ้าไม่สุจริตจะไปคุ้มครองได้ยังไง มิฉะนั้นต่อไปใครก็แต่งตัว นะครับเอาที่ป่าสงวนไปเข้า นะครับไปเข้าแบงค์ นะครับแล้วก็ถูกยึดแล้วก็กรมบังคับคดี นะครับก็มาขายเพื่อฟอกในอดีตก็มี
อืม
นะครับแต่ว่านี่ที่วัดตนโท พินัยกรรมยายเนื่อมเนี่ยนะครับลายมืออะไรก็โผล่กันมาเต็มกันหมด นะครับไปผิดเจตนารมณ์ผู้บริจาคได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผมไม่เห็นว่าเขาจะได้เปรียบอะไรวัด
ค่ะ
นะครับคือใครได้เปรียบวัดเนี่ยนะครับก็สุดกันเต็มทีแล้วและวัดก็อย่าไปกลัว
ค่ะ
นะครับเพราะไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องกลัว เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันต้องมีความรับผิดชอบตามกฎหมาย
ค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องจริยธรรม
อ่า
มันเป็นคนละเรื่องกับประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายแพ่ง
อ่า
นะครับและศาลเดียว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีเรื่องนี้เนี่ยนะครับไอ้ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้
อ่า
นะครับ
ความน่ากลัวเรื่องของจริยธรรมที่นายกจะต้องถูกพิจารณาแล้วก็มีบรรทัดฐานไว้แล้วด้วย
ครับ ที่
กรณีคุณปารีนาก็ชัดเจนว่าที่จากพ่อไม่ได้รู้เรื่องอะไรสุดท้ายก็ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตกรณีครูโอ๊คก็เช่นเดียวกันนะคะศาลหนึ่งเนี่ยยกแต่จริยธรรมครูโอ๊คก็โดนตลอดชีวิต
ส่วนประเด็นว่ามีคนบอกว่าผมโกงพ่อมึงสิทำงานการเมืองนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ
โกงพ่อมึงสิ
ตั้งคณะกรรมการเฮงซวยมาสอบกู
คำก็โกงสองคำก็โกงก็มึงตั้งคณะกรรมการเฮงซวยมาสอบกูตอนกูรวยเนี่ยมึงยังขอตังพ่อมึงใช้อยู่เลย
คือประเด็นอย่างนี้ครับ คือพูดได้อย่างนี้ได้ทุกวัน ก่อนหน้านี้ ผมเองและผมก็เชื่อว่าหลายๆคน เราก็เข้าใจแบบที่
ค่ะ
คุณทักษิณบอก